นี่คือน้องยูกิ เด็กสาวแสนร่าเริงที่ช่วงนี้ enjoy กับการไปโรงเรียนเป็นอย่างมาก เธอนั้นอยู่ชมรมใช้ชีวิตในโรงเรียน ที่มีสมาชิกชมรมไม่กี่คนเอง มีน้องคนนี้ชื่อคุรุมิ ที่เวลาไปไหนจะพกพลั่วไปด้วยตลอด น้องคนนี้ชื่อมีคุง พี่สาวคนนี้ชื่อคุณรี่ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนั่นคือเจ้าน้องหมาทาโร่มารุที่ชอบวิ่งไปรอบโรงเรียน และอาจารย์คนโปรดของน้องยูกินั่นคืออาจารย์หัวชมพู พี่เมียกุที่อยากจะเป็นที่รักของนักเรียนทุกคน แต่ตัวเองดันทำตัวจืดจางเกินไปซะได้ ชีวิตของน้องยูกินั้นมันช่างสนุกสนาน วันๆก็ไม่เรียนหรอก เข้าเรียนไปคุยกับเพื่อนอย่างเดียว พอเริ่มเรียนก็หลับตลอด ด้วยความที่น้องยูกิเดินหายไปคนเดียวนาน มีคุงจึงได้มาหาเธอที่ห้องเรียน รุ่นพี่คะ
あ、みーくん。どうしたの？
ใช่แล้ว ทุกอย่างที่คุณเห็น มันหลอกตาคุณหมดเลยเพราะน้องยูกินางยอมรับความจริงไม่ได้ ที่เพื่อนๆของนางหายไปจนหมด นางเลยคุยคนเดียวตั้งแต่นั้นมา สาเหตุมันมาจากที่โลกแห่งนี้ได้เกิดเหตุการณ์ซอมบี้ระบาดทำให้ผู้ที่เหลือรอดในโรงเรียนมีแค่บุคคลที่ผมกล่าวไปในตอนแรก และพวกเธอไม่สามารถออกไปไหนได้ นอกจากใช้ชีวิตในโรงเรียนนี้ต่อไป สถานการณ์ที่เปรียบเสมือนฝันร้ายนี้ ผู้ที่เหลือรอดจะเป็นใครกันบ้าง ก็ต้องไปติดตามดู อนิเมะเรื่องนี้มีชื่อว่าโรงเรียนของเราน่าอยู่ ดูได้ที่ BiliBili กด sub ด้วย